ถ้าวันนี้คุณเลือกคุณสมบัติของงานในฝันได้ คุณอยากได้งานแบบไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณสามารถออกแบบงานในฝันของตัวเองได้ โดยไม่ต้องจำกัดอยู่ในกรอบของอาชีพใดอาชีพหนึ่ง แล้วเลือกคุณสมบัติของงานได้อย่างอิสระ คุณจะเลือกอะไรบ้างในรายการนี้ ชา รายได้ดี ไม่มีเพดาน มีอิสระในการบริหารเวลา มีความก้าวหน้า ไม่ต้องรออายุหรืออาวุโส ได้รับการยอมรับ มีเกียรติ และมีชื่อเสียง มีความมั่นคงระยะยาว สนุกสนานและท้าทาย ไม่จำเจ ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีกับบริษัทปีละหลายครั้ง ทำแล้วรู้สึกสบายใจ เพราะได้ช่วยเหลือผู้อื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณอยากได้ทั้งหมดนี้โดยไม่ต้องเลือกระหว่างความสุขหรือรายได้ นี่คือคำตอบครับ อาชีพที่ปรึกษาทางการเงินและประกันชีวิต ไม่ใช่งานขายประกันแบบเดิมๆ แต่เป็นอาชีพที่ใช้ความเข้าใจมนุษย์ ผสมกับทักษะการวางแผนการเงิน เพื่อช่วยให้ครอบครัวไทยมีอนาคตที่มั่นคงขึ้น ทำไมคนรุ่นใหม่จึงเหมาะกับอาชีพนี้ เพราะคุณรักอิสระ ชอบเรียนรู้ อยากมีรายได้ที่ไม่จำกัดจากความสามารถของตัวเอง และอยากทำงานที่มีความหมายมากกว่าแค่แลกเวลาเป็นเงินเดือน แล้วเราจะเริ่มยังไง เราไม่ได้มองหาคนที่มีประสบการณ์ แต่เรากำลังมองหาคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและชีวิตคนรอบข้าง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าทำงานหนักแต่ไม่มั่นใจในอนาคต หรือมีรายได้แต่ไม่มีเวลาให้ตัวเองหรือครอบครัว หรืออยากใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากขึ้น บางทีนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณกำลังมองหาอยู่ 3 จังหวัด 3 วันพิเศษ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาทุกสถานที่ 1. กรุงเทพ 12 มิถุนายน at Starbucks Avenue รัชโยธิน 2. กระบี่ 21 มิถุนายน at Starbucks อ่าวนาง 3. ภูเก็ต 22 มิถุนายน at Starbucks เซ็นทรัลภูเก็ต